อื้อหือ คารีสา ฟาดวันพีซอวดหุ่นเซียท่อนล่างเว้าสูงอวดก้นเด้งเต็มตา ปล่อยซีนแซบสู้ซ่ามาแต่ตาและชวนใจสั่นอีกแล้ว สำหรับนักแสดงสาว คารีสาปริงเกต ที่ล่าสุดวันที่ 3 ธันวาคม 2567 สาวเจ้าก็ได้เปิดโหมดร้อนฉาท้าทะเล ในชุดว่ายน้ำแบบวันพีซสีสดใสอวดหุ่นสับเซีย ส่วนท่องล่างก็เว้าสูงอวดก้นเด้งกระแทกตาเต็มโดยเฉาะด้านหลังที่เธอนั้นหันมาสู้กล้อง ต้องบอกเลยว่ามองแล้วแทบไม่อยากจะละสายตาเลยจริงๆ คารีสาสปริงเกต เกิดวันที่ 2 มีนาคม พ.ศ. 2541 ชื่อเล่นพลอย เป็นนักแสดงและนางแบบลูกครึ่งไทยอังกฤษ เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิง จากการถ่ายแบบและแสดงละครโทรทัศน์ ภายหลังเธอเข้าร่วมเป็นผู้เข้าแข่งขันในรายการ The Face Thailand Season 1 ในทีมของพลอย เชอร์มาน คารีสาจบการศึกษามัธยมศึกษาจากโรงเรียนสาธิต พิบูลบำเพ็ญมหาวิทยาลัยบูรพา ฝ่ายการศึกษานานาชาติขั้นพื้นฐาน International Education Program IEP และจบการศึกษาจากวิทยาลัยนวัตกรรมสื่อสารสังคม มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒสาขาภาพยนตร์และสื่อดิจิทัล เอกการแสดงและกำกับการแสดงภาพยนตร์ คารีสาเข้าสู่วงการบันเทิงจากการถ่ายแบบและแสดงละครโดยคำชักชวนของโมเดลลิ่ง ต่อมาจากเธอได้เข้าร่วมประกวดรายการ The Face Thailand Season 1 ในทีมของพลอย เชอร์มาน แต่เธอถูกคัดออกในรอบที่ 10 และได้เซ็นสัญญาเป็นนักแสดงสังกัด สถานีโทรทัศน์ไทยทีวี 4 ช่อง 3 หลังจากนั้นเธอแสดงละครที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับชีวิตวัยรุ่นที่ได้รับการซื้อลิขสิทธิ์มาจากซีรีส์อเมริกันที่มีชื่อเสียงอย่าง แสบใสไฮโซสำหรับการแสดงจากละครเรื่องนี้ เธอได้รับรางวัลดาวเมขลาในสาขานักแสดงหญิงดาวรุ่ง คาริสาสปริงเกต หรือคาโรไลน์เอมมาสปริงเกต ชื่อเล่นว่าพลอยหรือคาริสาอายุ 18 ปีเป็นนักแสดงและนางแบบลูกครึ่งไทยอังกฤษ เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงจากการถ่ายแบบ แสดงละครและเข้าร่วมเป็นผู้เข้าแข่งขันในรายการ The Face Thailand Season 1 The Face Thailand ในทีมของเชอร์มานบุญยศักดิ์แต่เธอถูกคัดออกในรอบที่ 11 หลังจากนั้นเธอแสดงละครที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับชีวิตวัยรุ่นที่ได้รับการซื้อลิขสิทธิ์มาจากซีรีส์อเมริกันที่มีชื่อเสียงอย่าง Gossip Girl สำหรับการแสดงจากละครเรื่องนี้ เธอได้รับรางวัลดาวเมขลาในสาขานักแสดงหญิงดาวรุ่ง นอกจากจะหน้าตาสวยหุ่นเลิศแล้วอายุเพียงแค่ 18 ปี แต่ความสามารถและผลงานของเธอล้นมากๆ ไม่ว่าจะเป็นละครทายาทอสูร นางอายรวมไปถึงงานเดินแบบเล่นมิวสิกวิดีโออีกมากมาย คาริสาจะสวยรูปร่างดีแค่ไหนมาดูเลยค่ะ